วอคนนี้ตีในวอกับผมบ่อยหมายถึงว่าพี่กับเขาไฟกันบ่อยอย่างเงี้ยหรอใช่ปะเฮ้ย ยศ เด็กเฮ้ยพี่ก็ยศแชมป์ปะเนี่ยเอ้ยหลิมเพิ่งเห็นยศเขาพี่เคยแข่งเหรอคะพี่ พี่เป็นใครอ่ะทำไมแบบหลินไม่เคยเห็นพี่ใน Mission War เลยอ่ะ แล้วสรุปแล้วหลินจะไปลงแทมปัสกับใครเนี่ยหลินยังหาเพื่อนลงแทมปัสไม่ได้เลยเอางี้ถ้าสมมติว่าใครว่างนะคะหรือว่าใครที่จะไปลงดันด้วยใครที่แบบว่ายินดีที่จะแบบไปแบกด้วยเนี่ยก็เชิญ Channel 3ได้นะถ้าไม่มีเดี๋ยวหลินต้องไปหาดันอื่นลงก่อนแล้วเพราะว่าหนึ่งอ่ะหลินไปแทมปัสคนเดียวไม่ไหวนะคะทุกคนโซโล่แทมปัสเดียวไม่ไหวอ่ะก็ต้องมีสัก EX EX 3 EX 4ทั้งตัวไหมชุดอาวุธอะไรเงี้ยถึงน่าจะพอไปไหวนะคะแล้วยิ่งเราเป็นธนูด้วยอะไรเงี้ยน่าจะไปยากอยู่นะคะใครอ่ะ เอ้ยเย้ มีคนไปแบกเหรอหรือเขาตี้มาเพื่อเอาบัฟเฉยๆไปด้วยปะคะเฮ้ย จริงดิโอเคลินหาปาร์ตี้ได้แล้วหนึ่งคนนะคะทุกคนเหลือว่างอีก5ที่มีใครจะไปด้วยไหมมีอาชีพ warrior ตี้มาแล้วเขาชื่ออะไรเอ็กหนามเหรอพี่หนามเหรอพี่ไปจริงดิกี่รอบครับอุ้ยเฮ้ย <laughs> มีคนแบกแล้ว หลินเดินดันไม่เป็นนะเย่ไลก่อนแบบเอ้าก็ดีใจไงมีคนไปด้วยนึกว่าเปิด stream มาแล้วคือแบบว่าจะไม่มีใครไปด้วยแล้วแบบเปิด stream มาแล้วนกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแคปชั่นว่าจะไปทำปัสแต่แบบว่าไม่มีใครพาไปไงก็ต้องไปดันอื่นอ่ะ ไปเลยครับตัวนี้แบกไหวแน่นอนหรอตัวพี่หนามเนี่ยหรอหลินเคยเจอเขาในวอลปะเนี่ยแต่ก็เพิ่งเคยไปลงดันด้วยกันครั้งแรกนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูนะคะหลินน่าจะพอยืนฮิวเขาไหวแหละนะคะ หรือว่ารอบนี้คือแบบว่าแหวนต้องมาแล้วป่ะเฮ้ยพี่เขา เอาเรื่องอยู่นะเอาจริงวอคนนี้ตีในวอกับผมบ่อยหมายถึงว่าพี่กับเขาไฟกันบ่อยอย่างเงี้ยหรอใช่ป่ะดีนะแบบมีพี่หนามมาแบกนะคะ <laughs> ถ้าไม่งั้นอายเขาแน่เลยต่อบอลเลยเฮ้ย พี่คือแบบว่าเลิศอ่ะ พี่เป็นใครอ่ะทำไมแบบหลินไม่เคยเห็นพี่ใน Mission War เลยอ่ะไม่หรอกถ้าเจอใน Mission War แบบหลินจะไม่ทำอะไรพี่ไงแค่ส่งจุ๊บให้อะไรเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมหลินถึงตุยว่าไม่โดนอะไรก่อนพี่เขาบอกว่าโดนระฆังล่วงใส่หัวใช่ปะ ลงไว้อยู่นะคะพี่ เฮ้ย ยศ เด็กเฮ้ยพี่ก็ยศแชมป์ปะเนี่ยเอ้ยหลินเพิ่งเห็นยศเขาพี่เคยแข่งเหรอคะพี่ใช่ปะพี่วอตอนนี้เป็นวอเป็นยศแชมป์ปะเนี่ย The Conqueror ด้วยอ่ะใช่ปะ
Okay.
เพิ่งเห็นยศอ่ะ อ้าวไม่ตอบซะด้วยอ่ะอ๋อ พี่เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอคะดิดไม่ดิดเพิ่งสังเกตเห็นยศพี่ไง <laughs> ดีนะไม่สังเกตเห็นรอบที่5คือแบบลงด้วยกันจนจะครบ5รอบแล้วเนี่ย หรอแบบพี่เปลี่ยนชื่อหรอ อ๋อ ถ้าจอนโดหลินจำได้ พี่เขาเคยมาเล่นกิจกรรมรับเอ็มกับหลินอยู่ เออ น่ารักน่ารักนะคะ น่ารักมาก แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เพราะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วไง แต่ถ้าจำไม่ผิดพี่เขามาจากเซิร์ฟล่างปะ วอที่มียศแชมป์แบบนี้มีสองคนใครอะอีกคนนึงอะเออแต่หลินรู้ถ้าบอกว่าชื่อพี่จอนโดอะหลินรู้เพราะแบบว่าเออพี่เขาแบบ เคยมาเล่นด้วยในเกมอยู่อะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบว่าเราเคยมาเจอในเกมแบบ เออเราก็จะรู้แต่ว่าถ้าอย่างเป็นชื่อนี้หลินก็ไม่รู้แต่หลินก็เพิ่งสังเกตเห็นยศเขาไงเออแบบเอ้ยเขายศแชมป์นี่หว่าอะไรเงี้ย ดูยศหลินซะก่อน <laughs> เนี่ย YUZY มันเอายศอะไรมาใส่ก่อน เป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมแล้วแบบไม่เคยซีเรียสอะไรเลย เล่นแค่แบบว่าเออเราสนุกเราโอเคพออะไรเงี้ย เน่าจุก <laughs> เฮ้ยพี่หนาวอย่าพูดอย่างนี้ดิเป็นเพราะหลินมากับพี่หรือเปล่าเพราะมีน้องก็เปล่าถ้าเราเจอกันในวอลหลินก็จะไม่ทำร้ายพี่ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะรุมทำร้ายพี่แต่หลินจะยืนดูพี่โอเคปะ
Okay.
<laughs> แต่ก็คอยยืนดูพี่แล้วกันจะไม่ทำร้ายนะเพราะฐานที่แบบว่าพาเรามาลงดันหลินจะบอกว่าอยากแตกสัก20ตัวใช่ไหม <laughs> ลงวอเหรออุ้ยไม่เอาหรอกตั้งแต่คลิปนั้นลงไปคือแบบว่าลงวอไม่มีรอบไหนที่ไม่แตกจะเป็นเพราะเราบางนี่แหละนะคะเราก็เข้าใจนะคะเออแต่ว่าพี่จบบอสท้ายได้ไวมากเลยนะเออทำไมเราต้องเกลือด้วยวะเนี่ยค่าดันก็แพงด้วยนะทุกคน ค่าดันไม่ใช่ถูกๆนะเหลืออีกกี่รอบเหลืออีกหนึ่งปะ เราสองคนแบบสู้ชีวิตมากเลยอ่ะใช่ อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ไงอ่ะพี่ เราอุตส่าห์ได้มาคือไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ยังไง ไม่มาแน่ๆอ่ะหลินตีเลยแล้วกันนะดูพี่เขาเหมือนจะให้หลินตี จบเลยเอออุตส่าห์ได้มาลงนั้นด้วยกันนานๆที เฮ้ยวันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะ
Okay.
อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณพี่วอใช่ไหมเออเขาเล่นวอนะคะที่ชื่อหนามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะที่มาแบกนะคะถ้าไม่มีพี่วันนี้หลินก็ไม่รู้ว่าหลินจะได้ลงแคมปัสหรือเปล่าขอบคุณนะคะ โอเคเดี๋ยวว่างๆก็มาได้อีกนะนะคะแต่ก็อึ้งอยู่ว่าเออแบบ หลินก็ลงไปเรื่อยๆแล้วหลินก็เพิ่งรู้ว่าพี่เขาเป็นวอยศแชมป์นะคะ โอเคใครที่ติดตามที่ FC พี่เขาก็อย่าลืมนะคะไปเจอพี่เขาได้ในวอนะเออถ้าเจอก็ใส่เลยนะ
เย็ดแค่กูอยากจะได้เมีย พวกกูมาเหมือนกับบอสตอนมึงไหว้เมีย เห็นมึงอยากจะมีเมียแต่พวกมึงไม่มี And the bitches in the party พวกกูได้ฟรี ตอนที่เธอน่ะ off the molly yeah she ride me like a Harley เห็นเธออยากได้กูเป็นสามีเพราะว่าน้ำกูเหมือนซินชาดาว my day one ที่กูไม่ได้เป็น the fake one ต่อที่กูดิ
I like the way you move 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 เย็ดเมียมึงถึงจะโชกโชกโชกเสียบเข้าไปที่ฮีชีบอกว่าโอยโอยโอยเขาถามว่าทำไมโอยไม่เก่งโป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 